สวัสดีค่ะพบกับช่องนาฏนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องต้นมะแว้งนกเป็นของดี กินถูกเหมือนถูกรางวัลที่1ข้อมูลจากหนังสือสมุนไพรพื้นบ้านลานนา ภาควิชาเภสัชพฤกษศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลมะแว้งนก หน้า 199 นะคะ ต้นมะแว้งนกก็เป็นวัชพืชพบได้ตามที่รกร้างทั่วไป จัดเป็นไม้ล้มรุกขนาดเล็กอายุประมาณ 1 ปี ลำต้นมีลักษณะตั้งตรง ลำต้นกลมมนเป็นเหลี่ยมสันหรือว่าเป็นร่องนะคะ และมีขนปกคลุมเล็กน้อย มีความสูงของต้นประมาณ 30-90 เซนติเมตร หรืออาจสูงได้ถึง 1 เมตรเลยนะคะ แต่กิ่งก้านมาก รากมีลักษณะกลมยาวเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ แตกรากฝอยมาก ใบมะแว้งนกก็จะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ รูปขอบขนาน รูปไข่แกมขอบขนาน ปลายใบเรียวแหลมโคนใบสอบ ขอบใบเรียบเป็นคลื่นหยักเล็กน้อยนะคะ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 3-6 เซนติเมตร และยาวประมาณ 4-10 เซนติเมตร ผิวใบเรียบหรือมีขน ก้านใบยาวประมาณ 0.5 ถึง 1.2 เซนติเมตรนะคะ ดอกมะแว้งนกก็จะออกดอกเป็นช่อแบบซี่ล่ม โดยจะออกดอกบริเวณเหนือซอกใบ ช่อดอกมีดอกย่อยขนาดเล็กประมาณ 4-10 ดอก และอาจมีได้ถึง 20 ดอกเลยนะคะ ก้านช่อดอกยาวประมาณ 6 มิลลิเมตร ส่วนก้านดอกย่อยยาวประมาณ 2.5 มิลลิเมตร ดอกมีลักษณะเป็นรูประฆังนะคะ กลีบเลี้ยงก็จะมีขนาดเล็กมาก ส่วนกลีบดอกเป็นสีขาวมีอยู่ 5 กลีบ ขนาดกว้างประมาณ 5 มิลลิเมตร ใจกลางดอกมีเกสรเพศผู้สีเหลือง 5 อัน ผลมะแว้งนก ลักษณะของผลก็เป็นรูปทรงกลม มีขนาดกว้างประมาณ 4-7 มิลลิเมตรนะคะ ผลอ่อนก็จะเป็นสีเขียว เมื่อแก่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำหรือสีดำนะคะ ต้นมะแว้งนกเป็นของดี กินถูกก็เหมือนจะถูกรางวัลที่1ก็เพราะว่าใช้รักษาโรคต่างๆได้ก็คือ 1. ใช้รักษาโรคเบาหวานลดระดับน้ำตาลในเลือด ด้วยการใช้ผลแห้งนำมาบดให้เป็นผงตวง 1-2 ช้อนชานะคะ ใส่ในน้ำร้อน 1 แก้ว ใช้ดื่มเช้าและเย็นใช้ผลสุก 2. ช่วยทำให้เจริญอาหารนะคะ 3. ทั้งต้นก็จะมีรสขมเป็นยาเย็น มีพิษเล็กน้อย ออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ ใช้เป็นยาดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ แก้ไข้หวัดตัวร้อน ไข้หวัดแดด ตำรายาแก้ไข้หวัดแดด ก็จะใช้ต้นสด 35 กรัม นำมาต้มกับน้ำ ใส่น้ำตาลทรายแดงเล็กน้อย รับประทานเป็นยาใช้ทั้งต้นเลยนะคะ 4. ผลมะแว้งนกสุกก็มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ ใช้ผลสุก 5. ผลสุกและดอกมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไอ ใช้ดอกแล้วก็ผลสุกนะคะ ส่วนชาวกะเหรี่ยงเชียงใหม่ก็จะนำรากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอใช้ราก 6. ช่วยแก้ต่อมทอนซิลอักเสบใช้ทั้งต้นเลยนะคะ 7. ทั้งต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับเสมหะใช้ทั้งต้นเลยนะคะ 8. ช่วยแก้อาการหอบไอใช้ทั้งต้น 9. ชาวโอรังลัสลีในรัฐเประประเทศมาเลเซีย ก็จะนำผลและใบของมะแว้งนกมาเคี้ยว เพื่อรักษาการติดเชื้อในทางเดินหายใจส่วนบน ใช้ผลและใบนะคะ 10. ตำราแก้ต่อมเต้านมอักเสบเฉียบพลัน ก็จะใช้ต้นสด 70 กรัมนำมาต้มกับน้ำ แบ่งรับประทานวันละ 2 ครั้ง ติดต่อกันประมาณ 3-7 วัน ก็จะพบว่าการอักเสบลดน้อยลง และมีอาการดีขึ้นใช้ทั้งต้น 11 ทั้งต้นก็นำมาต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาแก้อาการจุกเสียด ใช้ทั้งต้น 12 ช่วยแก้อาการท้องเสียใช้ผลสุก 13 ตำรายาแก้ฝีในท้อง ท้องมารก็จะใช้ต้นสดครั้งละ 500 กรัมนะคะ แล้วก็นำมาต้มกับน้ำ แบ่งรับประทานวันละ 2 ครั้ง ใช้ทั้งต้น 14 ใบและผลสุกมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะ ใช้ใบและก็ผลสุกนะคะ แก้ทางเดินปัสสาวะติดเชื้อใช้ทั้งต้นเลยนะคะ 15 ช่วยรักษาอาการบวมน้ำ ใช้ใบแล้วก็ทั้งต้น 16 ผลนำมันตำคั้นแล้วก็เอาน้ำมาทาหรือพอกแผลที่ถูกทากดูดนะคะ ใช้ผล 17 ผลสุกใช้เป็นยารักษากากใช้ผลสุกนะคะ 18 ทั้งต้นใช้ภายนอกนำมาต้มใช้น้ำชะล้างผิวหนัง แก้ผื่นคันเรื้อรังนะคะ แก้ฝีหนอง แก้พิษงูใช้ทั้งต้น 19 ใช้รักษาโรคไขข้ออักเสบใช้ใบ 20 ใช้ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อใช้ผลสุกนะคะข้อควรระวังผู้ที่ธาตุไฟอ่อน ม้ามและกระเพาะเย็นห้ามรับประทานสมุนไพรชนิดนี้นะคะ พิษของมะแว้งนกก็คือ มะแว้งนกจะมีพิษสูง มีพิษทั้งต้นเลยนะคะ ไม่แนะนำให้เอามาใช้รักษาเองนะคะ และยังไม่ผ่านการรับรองเพื่อใช้เป็นยาแผนไทยนะคะ ผลดิบเป็นส่วนที่มีสารโซลานีนที่เข้มข้นที่สุด ถือเป็นส่วนที่มีพิษสูงที่สุดด้วยนะคะ สารโซลานีนจะออกฤทธิ์ระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร อาการเป็นพิษ ความเป็นพิษก็จะเกิดหลังจากที่เรากินพืชที่มีสารชนิดนี้ไปหลายชั่วโมง โดยจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่ปากและคอหอย แล้วจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ปวดท้อง ท้องร่วง อุณหภูมิในร่างกายก็จะเพิ่มสูงขึ้น ส่วนอาการอื่นๆที่พบก็คือ เหงื่อก็จะออก ปวดศีรษะ มีน้ำลายไหลมากกว่าปกติ หายใจติดขัดนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนเพลีย ส่วนอาการเป็นพิษในขั้นสุดท้ายก็คือ ถ่ายอุจจาระเป็นเลือดเนื่องจากลำไส้เป็นแผลนะคะ ปัสสาวะก็เป็นเลือดเนื่องจากไตชำรุด ชักกระตุก แล้วก็หมดสตินะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิลดต่ำลง ถ้าท่านใดกินพืชที่มีสารชนิดนี้เข้าไป ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม และเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยเห็นต้นมะแว้งนกบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ